สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยย้ายจากราศีมิถุนไปอยู่ที่ราศีกรกฎ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีพฤษภ เดี๋ยวมาดูว่าดาวพฤหัสบดีย้ายแล้วน่ะจะเป็นอย่างไรบ้างกับชาวราศีพฤษภนะคะ เราก็เริ่มต้นที่เนี่ยพฤหัสบดีเนี่ยวันที่ สอง ตุลาคมเนี่ยจะย้ายจากราศีมิถุนไปอยู่ที่ราศีกรกฎ อยู่ที่กรกฎเนี่ย จนถึงที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ยี่สิบสาม ธันวาคม ธันวาคมเนี่ย สองพันสิบแปด นะคะ ได้ตำแหน่งมหาอุดด้วย มหาอุดก็คือขนาดใหญ่เยอะปริมาณมากมาย ของคุณเป็นเรื่องอะไร ของคุณเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะกับราภะอยู่เรือนสายชะ มองว่าอย่างนี้ มรณะสายชะเรามองในมุมบวกกันนะ เอ่อ อาจจะมีบุคคลอื่น หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งให้คุณต้องเดินทาง อ่า หรือมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มีเกณฑ์ห่างกันเกิดขึ้น เนื่องด้วยสาเหตุของแต่ละคน แล้วก็ดูว่าตอนนั้นน่ะเรามีการ เพราะว่าสัจจะความหมายมันเยอะนะ สมมติว่าคุณมี เอ่อ มีเพื่อนฝูงไหม อ่า มีเพื่อนฝูง หรือสังคมรอบตัวคุณเอง คนรอบตัวคุณเอง การสื่อสารออนไลน์ ทั้งการสื่อสารทั้งหมดอะ รวมถึงออนไลน์ การเดินทาง อ่า การประสานงาน ประชาชน ลูกค้าก็ได้ การสังสรรค์ก็ได้ เนี่ยจะมีเข้ามา มีเข้ามาแบบไหน เพราะเป็นความเป็นมรณะเนี่ยก็บอกว่าอาจจะเป็นบุคคลอื่นที่บอกบุคคลอื่นใช่ไหม มองงี้ อะไรที่คุณมีการพลัดพรากจากก่อนหน้านี้พลัดพรากจากบุคคลอื่น อาจจะเป็นเรื่องของแฟนก็ได้ เรื่องของหุ้นส่วนก็ได้ หรือในเรื่องของเพื่อนฝูงคุณเองก็ได้ ที่มันมีการพลัดพรากกันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ เออ อาจจะมีการติดต่อกันเข้ามานะคะ ก็ต้องดูนะ แต่ละคนมันจะเป็นรูปแบบไหนนะคะ หรือบางทีอะไรที่มันมีเหตุให้คุณก่อนหน้านี้มันพลัดพรากจากไปอ่ะ มันอาจจะมีการกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะ มีการติดต่อสารงานเกิดขึ้นได้นะ แล้วก็ดูว่าแต่ละคนน่ะคือเรื่องอะไรนะคะ อ่า ต้องบอกนะ หรืออะไรที่คุณล้มเลิกแล้วอ่ะ ก่อนหน้านี้ทำอะไรอยู่ไปแล้วเกิด เขาเรียกว่าเกิดเลิกไป อ้าว อาจจะได้กลับมาทำอีกครั้งก็ได้ แต่ละคนก็ต้องดูว่าในสถานการณ์แต่ละคนมันเป็นเรื่องอะไร ลองไปปรับใช้ดูกันนะคะ ทีนี้ดาวพฤหัสบดีเองอ่ะ มันเป็นดาวเจ้าเรือนราภะของคุณ ราภะอยู่ในสาชะ ตัวคุณเนี่ยจะให้ราบแก่เพื่อนฝูง ให้ราบแก่สังคมรอบตัวก็ได้ ให้ยังไง เอ่อ ให้ยังไงเนี่ย มันก็ดูว่าเป็นคำแนะนำไหม คุณอาจจะเป็นคนที่ให้คำแนะนำคนอื่น แล้วคนอื่นเขาไปทำอะไรเลือกเกิดสิ่งดีๆกับคนนั้น หรือคุณมีความรู้ คุณให้เขาไป เขา ไปทำตามคุณแนะนำมันก็เกิดความรู้กัน เช่นบางคนน่ะ เอาคุณเป็นหมอดู หรือคนนักอ่านไพ่ยิปซี คุณให้ความรู้เขาไป แล้วเขาปฏิบัติตามคุณ ทำตามที่คุณแนะนำอะไรพวกเนี้ย เกิดสิ่งดีๆเขา ใช่ไหมคะ แต่ละอย่างเนี่ย มันก็ต้องดูว่า ตอนนั้นเราไปรับอะไรมา แล้วเราไปทำตามที่เขาแนะนำ แล้วเกิดสิ่งดีๆกับตัวคุณเองได้นะคะ อันนี้ดูนะ พฤษภแต่ละคนน่ะก็แตกต่างกันไป หรือบางคนจะมีโชคลาภจากการติดต่อสื่อสาร การเดินทาง อาจจะเป็นเรื่องของชื่อเสียงก็ได้นะคะ ความสำเร็จก็ได้ ความเจริญก้าวหน้าก็ได้ และลักษณะอย่างเงี้ย นะคิดว่าบางคนน่ะควรเปิดบ้านรับแขก เปิดบ้านรับแขกหมายความว่าอะไร เอ่อ บางคน เอ่อ จะพูดไงดีอะ อาจจะทำ สมมติเป็นร้านอาหาร คุณอาจจะทำแค่แบบ ร้านอาหารเล็กๆ คือรับคนไม่เท่าไหร่ ช่วงนี้คุณน่าจะเปิดรับคน อาจจะมีคนเข้ามาใช้บริการเยอะขึ้นได้นะ แต่ทุกอย่างอ่ะ คุณก็ต้องดูว่า เราไหวไหมนะคะ แล้วก็ปริมาณที่จะเข้ามาเนี่ย ต้องบอกก่อนว่า มากมายเนี่ย มันแตกต่างกันไป โอเค ณ เวลาเนี้ยดาวจรน่ะ สิ่งนั้นถ้าเป็นลูกค้าจะเข้ามาเยอะแยะ แต่เราอ่ะ อยู่ที่เราเนี่ยแหละ พฤหัสบดีเราเดิมอ่ะเป็นอะไร เป็นมหาอุดไหมอ่าสมมุติพฤหัสบดีคุณเป็นมหาอุดเนี่ย ลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะนะ อาจจะเป็นเข้ามาที่ร้อยสองร้อยคนว่าไปตามกิจการของที่คุณมี และรอบอายุด้วยพฤหัสบดีมันก็เป็นเรื่องดีๆกับคุณเอง แต่ถ้าพื้นเดิมเราเนี่ย พื้นเดิมนะ ถ้าพฤหัสบดีเป็นนิด นิดคือนิดนิดหน่อยๆ คืออะไร อาจจะว่าถ้าเป็นลูกค้า คู่ค้าอาจจะเข้ามา ไม่ได้แยะมากมาย ซึ่งเราต้องรู้ว่าสถานการณ์ตรงนั้นน่ะ คุณน่ะค้าขายอะไร แล้วมีเจ้าอื่นไหม อ่า มันอาจจะมีการกระจายตัวไปก็ได้ค่ะ นะถึงบอกว่าแต่ละคนน่ะจะเข้ามามากน้อยเพียงใดอยู่ที่พื้นเดิม และรอบอายุของแต่ละคนด้วยนะคะ ลองไปปรับเปลี่ยนกันดูนะ แต่ทีเนี้ยสิ่งต่างๆที่เข้ามาหาคุณเนี่ย นะก็บอกว่ามันอาจจะมีการติดขัดนิดๆหน่อยๆ หรือยังไง เพราะอะไร พฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในเรือนจันทร์เนี่ย อันนี้เขาเป็นคู่ธาตุดินนะ เออ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เขายังมีความขัดแย้งในตัวเอง เพราะว่า ตามนิทานชาติเวรเนี่ย พระพฤหัสบดีเนี่ยเป็นพ่อของพระจันทร์ ซึ่งพระจันทร์เนี่ยเขาทำ อะไร มีทำสิ่งที่ผิดเกิดขึ้น แล้วคุณพ่อเขาไม่เห็นด้วยนะ ก็เลยบอกว่ามันอาจจะมีเรื่องค่ะ ติดขัดบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปด้วยดีได้ แต่เพียงว่าบางคนน่ะ มันอาจต้องใช้ระยะเวลาไหมสำหรับบางคนนะคะ อันนี้ดูดีๆนะ อันนี้ก็ว่าไปนะ ทีนี้ในอีกมุมหนึ่งเนี่ย ดาวพฤหัสเองเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความดีความงาม โชคลาภบุญกุศลที่คุณทำมานี่แหละ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ตัวบทกฎหมาย กฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ รวมถึงในเรื่องของครูบาอาจารย์พระสงฆ์บุคคลที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายก็ได้ มองว่าถ้าตัวคุณมีการเดินทาง คุณอาจจะได้พบปะ ถ้าคุณทำบุญมาดีอะไรเงี้ย คุณอาจจะพบปะกับพวกพระสงฆ์เกจิอาจารย์ชื่อดังก็ได้นะคะ หรือ อะไรมองว่าอย่างนี้มองว่า มันอาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ อาจจะเป็นเรื่องของ โชคลาภก็ได้ โชคลาภจากการเดินทาง ก็รู้นะ แต่ละคนก็ต้องไปดูกันนะคะ ทีนี้ถ้ามองอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราทำอะไรที่ผิดกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆเนี่ย มันก็เป็นปัญหาเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย แบบที่บอกยังสามารถแก้ไขได้ มันอาจต้องใช้ระยะเวลาไหม เออ หรือเรื่องของโรคภัยอะไรประมาณนี้ ก็ดูให้ดูตามสถานการณ์ของแต่ละคนนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภก็มีแค่นี้ ก็คลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่ความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ